ฝนตกก็ไม่วิ่งคนอื่นด่า เพื่อนฟังแล้วโกรธแทนแกยังเฉย ใจเย็นไม่ได้บวชดอกเป็นโยมเนี่ยใจเย็นกว่าพระตั้งเยอะ ธรรมชาติจิตใจคนไม่เหมือนกัน บางคนไม่ได้บวชภูมิธรรมสูงกว่าพระที่บวชมาเป็น20 พรรษา30 พรรษาทั้งๆที่ไม่ได้ปฏิบัติ สมาธิภาวนาอะไร ธรรมชาติจิตชนิดนั้นได้สั่งสม ภูมิธรรมมาหลายภพหลายชาติ เรียกว่าภูมิธรรมเข้าขั้น โดยยังไม่ต้องปฏิบัติเลยการปฏิบัติไม่เข้าขั้นแต่ภูมิธรรมมันเข้าถึง ทีนี้สภาพกิเลสตัณหาก็มีน้อยโดยธรรมชาติซึ่งมันได้ถูกกันตัวของมันพัฒนาตัวของมันมาหลายภพหลายชาติอย่างนี้ อาจจะไม่ได้หนังสือเลยสักตัวหนึ่ง เป็นคนบ้านนอกบ้านนาบางคนโกรธยากที่สุดบางคนโลภน้อยที่สุดไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลย อย่าไปดูถูกคนเรานะ ที่บ้านอาตมามีคนหนึ่งแกตายไปแล้วอาตมาเฝ้าสังเกต เรียกว่าลุงเตี้ยว แกไม่รู้หรอกรัฐบาลนายกรัฐมนตรีชื่อว่าอะไรน้ำมันลิตรละเท่าไหร่ แกไม่รู้ แต่เวลามีงานมีการส่วนรวมเขาทำอะไรแกก็ทำ ถ้าใครถามแกจะ ให้ยิ้มออกมาแล้วแกจะพูด และไม่ค่อยจะเคยเห็นแกโกรธแกอะไรแกไป เวลามีงานมีการสังคมส่วนรวมเขาจะออกเรียกว่าออกแรงแกก็ไปออกด้วย เวลา แกเดินไปท่าน้ำแกต้องการจะอาบน้ำ แกก็แก้ผ้าลงไปอาบเลย <laughs> คนอื่นจะทำอย่างแกไม่ได้แก้ผ้าลงไปอาบ บางทีคนหนึ่งก็ว่านั่นลุงอะไรของแกของมึงไม่มีหรืออะไร มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เฉย คนอย่างนั้นก็มีกันอย่างนั้นก็มี ทีนี้แกสูบบุหรี่ เวลาเงินแกไม่มีแกก็ไม่ได้สูบ ถามว่าลุงวันนี้ไม่สูบบุหรี่หรือแกก็ยิ้มไม่ได้สูบว่าทำไมไม่มี เงินก็ไม่มีจะซื้อ อยากสูบไหมอยากก็ช่างหัวมันแล้วมันไม่มี เฉย เห็นไม่เห็นแกทุกข์แกร้อนกับใครเลยไม่เห็นแก วอรี่กลุ้มอกกลุ้มใจอะไรเลย บางทีคนอื่นเขาคุยกันเขาว่าให้โกรธให้แกเฉย ให้แกตายไปแล้ว คนอื่นอาจจะไม่รู้เลยว่าแกมีอะไรแกเป็นอะไรอาจจะเข้าใจว่าแกเป็น คนโง่คนหนึ่งแต่ความจริงแกเป็นคนไม่รู้จักทุกข์เลย มีความทุกข์น้อยที่สุดเป็นบุญของแก คนที่ฉลาดฉลาดระดับด็อกเตอร์ผูกคอตายก็มี ปืนยิงขมองตนเองตายก็มีท่านคงจะเคยได้ยินด็อกเตอร์ยิงตัวตาย แต่คนโง่ๆตาสีตาสานะแม้แต่จะโกรธปีละครั้งก็หาทั้งยาก ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลย เลยเป็นอย่างนั้น ก็ไม่เคยเห็นแกร้องรำทำเพลงอะไร แต่ก็ไม่เห็นแกทุกข์ แกไปหาฟางเดินไปตามทุ่งแกนึกขึ้นมาได้ว่าอิมินาสการเรนาตังผู้ทังอภิปูชยะแกก็ว่าของแกไปเองร้องเพลงของแก <laughs> ตามภาษา คนอย่างนั้นก็มีในโลกนะสังเกตดูมันมีบางคนเขาสั่งสม ภูมิธรรมเขาเข้าขั้นเลยโดยไม่ต้องมีภูมิปฏิบัติอะไรเลย อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นจริตนิสัยของคนที่สั่งสมวาสนามาไม่เหมือนกัน แต่บางคนดูข้างนอกเหมือนลิงเหมือนค่างแต่ข้างในสะอาด จิตใจไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยอย่างนี้ก็มี เพราะนั้นพวกเรานี้ก็มีไม่เหมือนกันเรามาฝึกเพื่อให้เข้าถึงความเจริญก้าวหน้า เรียกว่าก้าวหน้าทางสัมมาปฏิบัติให้ปัญญามันเข้าขั้นการปฏิบัติเข้าขั้นภูมิธรรมเข้าขั้น ทำลายความทุกข์จากจิตใจ เราก็มาเลือกหาอุบายที่สอดคล้องดังกล่าวแล้ว ขอให้เข้าใจว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเจริญไปพร้อมกัน เพราะบทสรุปของสติปัฏฐานแต่ละอันกาเยกายานุปัสสีอัจฉทังวาพหิทังวา เห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอกเห็นทั้งภายนอกทั้งภายในหลังจากนั้นก็อาตาปีสัมปชานโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจไม่พอใจออกจากโลกเสียได้ พอถึงเวทนาก็ว่าอย่างเดียวกันพอถึงจิตก็ว่าอย่างเดียวกันพอถึงธรรมก็ว่าอย่างเดียวกันคือถอน วิเนยะถอนดึงออกไป โลเกจากโลกวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ความพอใจเพ่งพอใจอย่างยิ่งหรือไม่พอใจเสียใจต่างๆออกจากโลกในโลกนี้ไม่มีอะไรให้พอใจให้เสียใจ ก็เลยเป็นจิตชนิดที่ว่างจากความพอใจและเสียใจว่างจากทุกข์นั่นเองว่างจากบวกว่างจากลบ โดยอาศัยเห็นกายบ้างเห็นเวทนาชัดเจนบ้างเห็นจิตเห็นธรรม